สวัสดีครับ ผมเฮียคิม Open Road นะครับ รถที่หล่อๆ ด้านข้างของผมนะครับ สีขาวคันนี้นะครับ เป็นรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ แต่ที่พิเศษนะครับ แล้วก็ ได้ความนิยมบ้านเราที่คันนี้พิเศษก็คือตัวนี้เป็น อี สองห้าศูนย์ Cdi นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดหนึ่ง นะครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ เป็นตัว coupe นะครับ หรือตัวคูเป้นั่นเองนะครับ เป็นหลังคาแก้วซันรูฟออปชั่นเต็มแน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็น ยอดนิยมของบ้านเราที่กำลังมองหาเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีๆนะครับ แต่คันนี้การดีไซน์ของ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด คันนี้คือเป็นตัว coupe นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์นะครับว่า ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดหนึ่ง หน้าตาเป็นยังไงนะครับ โครงสร้างรถห้องเครื่องเกิดอุบัติเหตุมาไหมนะครับ เดี๋ยวเฮียคิมจะ แจ้งและรายละเอียดต่างๆ อ่าเปิดเครื่องยนต์มาแล้วนะครับ ที่เจอนะครับก็คือเครื่องยนต์ Mercedes-Benz นะครับ โครงสร้างรถต่างๆ สมบูรณ์มากนะครับ มีเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับ คานเดิมป้าย Mercedes-Benz โลโก้ต่างๆ อยู่ครบหมด ไฟหน้าเดิมนะครับ คันนี้เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็โครงสร้างรถทุกคันนะครับ เราผ่านการตรวจสอบของเราแล้วนะครับ แล้วเรื่องเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ต่างๆ เราผ่านการตรวจสอบมาทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายนะครับว่าฝาท้าย ไฟท้ายโฉบเฉี่ยวขนาดไหน ดีไซน์สวยไหม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ อ่ะก่อนจะไปดูด้านหลังนะครับ อ่าเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันก่อนนะครับ ก็คือล้อแม็กนะครับคันนี้ใส่แม็กเวลแม็กคันนี้นะครับแม็กขอบสิบแปดนะครับ สีดำดุดันนะครับ เข้ากับโครงสร้างรถนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น Blue Efficiency นะครับ เป็น Generation ของ Mercedes-Benz ตัวนี้นะครับ แล้วก็การสัตว์เรื่องของที่บอกครับเป็น coupe นะครับ ก็จะเป็นการดีไซน์สองประตูหลังคาแก้วซันรูฟลงตัวนะครับ ถือว่าลงตัวใครหารถหล่อๆคันนี้ไม่ควรพลาดนะฮะ ต่อมานะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับ ที่เจอนะก็คือโลโก้ รหัสของรุ่นนะครับก็คือ อี สอง ห้า ศูนย์ Cdi นะครับ Cdi ก็ย่อจากเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับอ่าเดี๋ยวเราเปิดดูนะครับ เปิดมาฝาท้ายถือว่ากว้างนะครับถุงของเดิมของ Mercedes-Benz ก็อยู่นะครับทุกอย่างอยู่ครบหมด นะโครงสร้างรถนะครับมียางอะไหล่นะครับถือว่าครบคันนี้สมบูรณ์นะครับเหมือนคล้ายๆป้ายแดงเลยถือว่า เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับว่าการดีไซน์ของ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด Coupe ตัวนี้การดีไซน์เป็นยังไงนะครับ อ่านะครับส่วนการดีไซน์นะครับของ Coupe เนี่ยจะไร้ขอบกระจกนะครับเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับเมื่อเวลาเราเปิดประตูเนี่ยกระจกจะลดลงนิดนึงนะครับแต่เมื่อปิดประตูแล้วเนี่ยกระจกจะดันขึ้นนะครับถือเป็นการดีไซน์สปอร์ตแบบลงตัวมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ เข้ามาในห้องโดยสารนะครับการ ดีไซน์ต่างๆนะครับออกแบบมาสำหรับเป็นรถสไตล์สปอร์ตนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของเบาะนะครับก็ยังก็ยังเป็นการดีไซน์แบบสปอร์ตนะครับ คล้ายๆทรงคล้ายๆนะถ้าผมมองก็คล้ายๆ Recaro นะครับเบาะเบาะแต่ง นะครับ ส่วน ที่อยู่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับแบบสไตล์สปอร์ตพร้อมกับ ระบบ Paddle Shift นะครับพวงมาลัย multifunction ครบครันเลยทีเดียวนะฮะมีระบบ cruise control คอปรับขึ้นลงนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบไฟฟ้าด้านบนก็จะเป็นเรื่องของหลังคาซันรูฟ และส่วนของ front นะครับ front วิทยุก็จะเป็น front เดิมนะครับแต่ที่สำคัญที่จุดเด่นของของคันนี้ก็คือในส่วนของยี่ห้อลำโพงครับคือ Harman นะครับเป็น ลำโพงของเยอรมันแบบแท้ๆเลยนะครับคันนี้นะครับในส่วนของแอร์นะครับแอร์จะเป็นแอร์แยกอิสระ ซ้ายขวานะครับแบบ duo นะครับ พร้อมกับมีฟังก์ชันม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์รอบคัน ระบบเป่าลมร้อนที่เบาะนะครับคู่หน้า นะแล้วก็มีในส่วนของอาระบบ การขับขี่นะครับสามารถได้ปรับได้สามระบบนะครับโหมด E S M นะครับ M ก็คือ manual นะครับสามารถกดปุ่ม manual ขับเกียร์แบบอารมณ์คล้ายๆเกียร์กระปุกนะครับส่วน S ก็จะเป็น Sport นะครับ E ก็คือพวก Standard นะครับระบบการขับขี่นะครับแล้วก็ ใครกำลังมองหารถเท่ๆหนึ่งคันนะครับ รถสามารถใช้ในเมืองได้ ประหยัดน้ำมันด้วย แรงด้วย อัตราเร่งดีนะครับ หารถ smart smart สักหนึ่งคัน ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด คันนี้ผมว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนครับ ใครอยากมาสัมผัสการขับขี่นะครับ มาที่ Open Road Thailand ของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาเข้านะครับ เลยปั๊มเอสโซมาอยู่ซ้ายมือนะครับ มาไม่ถูกยังไง แอดไลน์มาที่ at Open Road Thailand นะครับ เพจ Facebook Open Road Thailand นะครับ YouTube Channel Open Road Thailand นะครับ ทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรถใหม่ๆนะครับ ทางเราจะมีรถอัปเดตทุกๆวันนะครับ และรถคุณภาพให้กับลูกค้าทุกๆท่านแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ